เด็กสมัยนี้ประสบการณ์ชีวิตจริงน้อยมาก เพราะว่าพ่อแม่เลี้ยงตามใจ พ่อแม่โอ๋ หรือบางทีพ่อแม่เรียกใช้แล้วก็บ่ติงคีง พ่อแม่ก็เฮ็ดเอาเอง อย่าเลิกเปลี่ยน พ่อแม่ต้องดึงลูก ต้องเอาลูกมาทำให้ได้ หนึ่ง งานบ้าน ปัดกวาดเช็ดถูห้องนงห้องน้ำ เวลาเด็กมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย ต้องมาแชร์บ้านกับคนอื่น ไม่รู้จักระเบียบ ไม่รู้จักวินัย ไม่รู้จักความสกปรกในการใช้ชีวิต บางทีมันต้องไปใช้ชีวิตจอยกับเพื่อนร่วมบ้านที่ไม่ใช่ผู้ชาย มันเป็นบางทีต้องไปอยู่รวมกับผู้หญิง มันจะได้รู้ว่าการใช้ชีวิตผู้หญิงผู้ชายมันต้องใช้เกรงใจผู้หญิงในส่วนไหน เกรงใจผู้ชายในส่วนไหน สอง การใช้ห้องครัว การล้าง การเก็บ การกิน การอุ่น การหุง การต้ม การใช้ตู้เย็น ความเป็นสัดเป็นส่วน อะไรเก็บเย็น อะไรไม่เก็บเย็น พ่อแม่ต้องบอกนะ เออ ฉันเห็นเด็กที่ทำงาน คือช่วงอายุเราห่างกัน เราเด็กยุค 80 90 เด็กสมัยนี้เขาเด็กยุค 2010 2020 อย่างเงี้ย เราเห็นแล้วเราแบบ โอ๊ย เขาขาดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาก ถ้าโชคดีหน่อยเนี่ย เจอคนที่พูดแบบน้ำเสียงนุ่มนวล เหมือนคอยบอกคอยสอน เหมือนเป็นญาติ เหมือนพ่อแม่ก็โชคดี แต่ส่วนใหญ่มันจะมีแต่แบบคนคอยบอกคอยสอนที่รอแดกหัวอย่างเดียว และเด็กมันจะเครียด เด็กมันจะเกิดปัญหา ปรับตัวเข้ากับคนอื่นไม่ได้ แล้วมันจะลำบากในการใช้ชีวิต เด็กๆ สิ่งสำคัญ กับข้าว หุงข้าว การเวฟอาหาร การอุ่นอาหาร การล้างถ้วยล้างจานแบบไหนสะอาด ล้างแบบไหน มันมีน้ำมันต้องล้างแบบไหน เออ มันต้องใช้วิธีกำจัดแบบไหน ทางด่วนเร่งด่วน มันต้องมีคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องบอกต้องสอนลูกพวกนี้ ถ้างั้นเวลามาอยู่ในชีวิตข้างนอกนี่ โอ้ย ประสบการณ์นอกบ้านไม่มีเลย ประสบการณ์เหล่านี้ไม่มี มีแต่ประสบการณ์ในห้องเรียนอย่างเดียว เรียนเก่งไปใช้ชีวิตไม่รอดแบบเนี้ย อันตราย เออ แล้วมันจะเกิดความเครียดโดยไม่จำเป็น สิ่งเหล่านี้เรียนนะคะ ฝึกนะคะ เอาใส่หัว เอาใส่สมอง เอาใส่ มันเป็นประสบการณ์ที่ต้องสะสม เออ มันจำเป็นกว่าการเรียนหนังสือนะ เพราะว่าเราไม่สามารถเลือกอาชีพการทำงานได้ เราจบมามันทำงานไม่ตรงสายนะ ส่วนใหญ่นะ